แม้แต่ต้นมันเล็กนิดเดียวนะ แต่ลูกมันดกดีจริงๆเลย
อ่า
ไอ้นี่แขกดำนะ
แขกดำ พอมันเหลืองแล้วก็เอายาลาด วันนั้นผมฉีดลงคนเลย เอาเชื้อราลาดลดรากเน่าฉีดหมดเนี่ยหมดไปแปดถัง
อืม อืม
แล้วมาอีกวันแบบ
ต้นนั้นจะติดดินแล้วเนอะ
ฉีดดอก
ต้นมันเล็ก ต้นมันยังเล็กอยู่แต่มันดก
มันเตี้ย
อันนี้มันอีกพันมั้งพันเตี้ย
แต่ทางนี้สวยนะ
อืม อืมแถบแถบนี้สวย
แบบนี้บอกค่อยสวย เป็นลูกดก
อ่า